5 4 3 2 มา
ค่ะก็ Finale Magazine เล่มนี้นะคะ ก็เป็นเล่มที่ 11 แล้วค่ะ ก็วันนี้ได้มาถ่ายเป็นชุดไทยค่ะ ก็ Finale ทำสวยอีกแล้วค่ะ วันนี้ชอบมากๆหลายชุดเลยนะคะ สีก็สวยหวานเชียว ถ้าใครเป็นเจ้าสาวเนี่ยเลือกที่นี่รับรองค่ะไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ วันนี้ก็ทำงานอย่างสนุกๆนะคะ เพราะว่าก็แสงก็จะเป็นแบบแสงธรรมชาติค่ะ อากาศก็ดีค่ะ เราก็ยกกองกันมาถ่ายแถวสมุทรปราการเลยนะคะ ที่เมืองโบราณค่ะ วันนี้ก็บรรยากาศสบายๆในการทำงานค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ Finale Magazine แล้วก็พี่ปาพี่เกค่ะ ที่ให้จุ๋ยมาทำงานร่วมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ